อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของคู่ครองช่วงเวลาดังกล่าวไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะมีคู่ครองหรือมีคนรักในเรื่องของการเงินอาจจะเบาบางลงคุณอาจจะมีงานเข้ามาแบบหลากหลายหรืองานที่เข้ามาค่อนข้างเยอะคุณจะมีความสำเร็จทางด้านการงานการเงินที่ดีขึ้นช่วงเวลาดังกล่าวคุณก็ยังมีช่องทางในการหาเงินได้ใครที่ไม่มีคู่จะเริ่มมีคู่เข้ามาจะมีคนมองเห็นเล็งเห็นในคุณค่าของคุณเสน่ห์จะเริ่มทำงานขึ้น คลิปนี้นะครับจะเป็นดวงสำหรับคนที่เกิดในทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีในช่วงของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การที่ดวงดาวหลายๆดวงได้เคลื่อนย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงของเดือนตุลานี้จะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดในทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะครับในการเช็คดวงหรือการตรวจดวงเราจะต้องทราบในเรื่องของวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดอย่างละเอียดการที่เราจะทราบเวลาเกิดนะครับเราจะคำนวณในเรื่องของลัคนาราศีและถ้าเราทราบในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเราจะสามารถเช็คดวงและตรวจดวงของเราได้แบบละเอียดดวงนั้นจะเป็นดวงในจุดเกิดของเราแบบละเอียดว่าในช่วงที่ดวงดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีในแต่ละเดือนนั้นจะส่งผลให้ชีวิตของเราเป็นไปในรูปแบบอย่างไรบ้างนะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนเป็นดวงประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การที่ดวงดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนนะครับดาวประจำตัวสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนนั่นคือดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีในช่วงของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้สถิตอยู่ในราศีพฤษภตำแหน่งตรงนั้นเขาเรียกว่าตำแหน่งสหัสจะเพื่อนฝูงและสังคมการที่ดาวพฤหัสบดีย้ายไปอยู่ในตำแหน่งตรงนั้นจะทำให้คุณมีเพื่อนฝูงสังคม connection ที่ค่อนข้างเยอะมากๆแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาความขัดแย้งด้วยนะครับเพราะได้ดวงเกิดของคุณมีดาวพระราหูทับราศีเกิดอยู่ช่วงเวลาดังกล่าวการติดต่อประสานงานหรือเพื่อนฝูงสังคมอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ใช้ได้นะครับเราไปดูดาวดวงแรกที่จะโยกย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นคือดาวพระพุธดาวพระพุธตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่หกตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระพุธได้สถิตอยู่ในราศีกันในตำแหน่งของราศีกันเขาเรียกว่าตำแหน่งของคู่ครองคนรักและดาวพระพุธก็แข็งแรงเป็นเกษตราธิบดีเล็งจุดเกิดของเราแต่ช่วงเวลาดังกล่าวก็ยังไม่ใช่เวลาที่ดีในเรื่องของการเจรจาพูดคุยการประสานงานหรือการที่จะมีคู่ครองเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าด้วยดาวพระพุธได้เล็งดาวพระราหูเป็นดาวคู่ศัตรูอาจจะเกิดขึ้นในเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นได้หลังจากวันที่หกตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาหกนาทีดาวพระพุธได้ย้ายเข้าสู่ราศีตุลในตำแหน่งของราศีตุลนั้นเขาเรียกว่าตำแหน่งมรณะการที่ดาวพระพุธมาจากเรือนปัตตนิย้ายเข้าสู่เรือนมรณะช่วงเวลาดังกล่าวแบบนี้อาจจะเกิดในเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของคู่ครองคู่ครองยังไม่ให้คุณหรือคนที่โสดยังไม่แต่งงานหรือยังไม่มีคู่ช่วงเวลาดังกล่าวไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะมีคู่ครองหรือมีคนรักเข้ามานะครับดาวอีกดวงหนึ่งนั่นคือดาวพระเกตนะครับที่จะโยกย้ายเปลี่ยนราศีดาวพระเกตตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าตุลาคมปี สองพัน พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระเกตได้สถิตอยู่ในราศีธนูในตำแหน่งของราศีธนูเขาเรียกว่าตำแหน่งของกัมมะกัมมะคือการงานช่วงเวลาดังกล่าวคุณอาจจะมีงานเข้ามาแบบหลากหลายหรืองานที่เข้ามาค่อนข้างเยอะคุณเอาเวลาความคิดเอามาสมองสติปัญญาไปโฟกัสในเรื่องของการงานจะดีกว่าหลังจากวันที่เก้าตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีดาวพระเกตได้ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในตำแหน่งของราศีพิจิกเขาเรียกว่าตำแหน่งสุภะสุภะคือความสุขและความสำเร็จช่วงเวลาดังกล่าวคุณจะมีความสำเร็จทางด้านการงานการเงินที่ดีขึ้นคุณจะได้ในเรื่องของเม็ดเงินที่ดีขึ้นและดาวพระเกตเล็งดาวพระฤหัสเล็งดาวประจำตัวของคุณทำให้คุณนั้นมีความหวังมีความคาดหวังมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะครับเราไปดูดาวอีกดวงคือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวพระศุกร์ได้สถิตอยู่ในราศีตุลตำแหน่งตรงนั้นก็เรียกว่าตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนมรณะช่วงเวลาดังกล่าวก็ไม่ได้ทำให้คุณนั้นเกิดความขัดแย้งหรือความเสียหายใดๆหลังจากวันที่สิบหกตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวพระศุกร์ได้ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในตำแหน่งของราศีพิจิกเขาเรียกว่าตำแหน่งของสุภะความสุขและความสำเร็จแต่ดาวพระศุกร์ก็ยังเป็นดวงดาวที่ดีในจุดเกิดของคุณเล็งดาวพระฤหัสบดีก็จะทำให้คุณสร้างเม็ดเงินเพิ่มมากขึ้นได้นะครับเราไปดูดาวอีกดวงนั้นคือดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวพระอาทิตย์มาจากตำแหน่งอริดาวพระอาทิตย์ได้สถิตอยู่ในราศีกันในตำแหน่งของราศีกันเขาเรียกว่าตำแหน่งปัตตนิคือคู่ครองอย่างที่อาจารย์เกริ่นนำไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าเรื่องของคู่ครองในช่วงเวลาดังกล่าวยังไม่ใช่เวลาที่ดีดาวพระอาทิตย์จะย้ายอีกครั้งในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีย้ายเข้าสู่เรือนมรณะในตำแหน่งของมรณะเรียกว่าอริทับมรณะก็จะไม่ได้ส่งแสงสว่างในดวงของคุณเท่าที่ควรปัญหาทุกอย่างหรือข้อมูลทุกอย่างหรือการกระทำทุกอย่างเราต้องบริหารจัดการด้วยตัวเองนะครับเราไปดูดาวอีกดวงหนึ่งนั่นคือดาวพระอังคารนะครับดาวพระอังคารมาจากภพเรือนการเงินหรือสุภะความสำเร็จนะครับดาวพระอังคารตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเก้าตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวพระอังคารได้สถิตอยู่ในราศีเมถุนในตำแหน่งของราศีเมถุนเขาเรียกว่าตำแหน่งปุตตะช่วงเวลาดังกล่าวคุณก็ยังมีช่องทางในการหาเงินได้และวันที่สิบเก้าตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวพระอังคารได้ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในตำแหน่งตรงนี้ดาวพระอังคารเดินไม่แข็งแรงหรือเดินเป็นนิดเขาเรียกว่าต่ำต้อยด้อยค่าหรือเดินเป็นประจะทำให้คุณนะครับในเรื่องของการเงินอาจจะเบาบางลงหลังจากวันที่สิบเก้าตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเราไปดูดาวอีกดวงคือดาวพระพุธดาวพระพุธจะย้ายอีกครั้งในวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในตำแหน่งของราศีพิจิกนั้นเขาเรียกว่าตำแหน่งของสุภาความสุขและความสำเร็จช่วงเวลาดังกล่าวแบบนี้คุณจะมีคู่ครองคู่ครองคุณจะดีขึ้นและคุณก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของคู่ครองใครที่ไม่มีคู่จะเริ่มมีคู่เข้ามาจะมีคนมองเห็นเล็งเห็นในคุณค่าของคุณเสน่ห์จะเริ่มทำงานขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวนี่คือดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนในช่วงของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับการที่ดวงดาวได้โยกย้ายหรือเดินทางแบบนี้ต้องบอกก่อนว่าดวงนี้ไม่ใช่ดวงของบุคคลใด บุคคลหนึ่งนะครับเป็นดวงในองค์รวมไม่ได้ก่อเกิดหรือผลเสียมากน้อย หรือเกิดการเคลื่อนย้ายของดวงดาวไม่ได้ทำร้ายดวงใครดวงหนึ่งนะครับใครที่อยากตรวจดวงแบบละเอียดในเรื่องของการที่ดวงดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีแบบนี้ อาจจะต้องทักหาอาจารย์เป็นการส่วนตัวเพื่อจะตรวจดวงในเชิงลึกว่าดวงของใครเดินแบบไหน เพราะฉะนั้นแล้วก็สามารถติดต่อหาอาจารย์ได้ในช่องเพจ Facebook ตัวเลขเปลี่ยนชีวิตอาจารย์คิวครับ